พลอย ชิดจันทร์จะไม่ทนประกาศเลิกสามีกลางไอจีค่ะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวสุขสันต์ที่น่ารักมากๆสำหรับครอบครัวของอดีตนางเอกวิก3พระราม4อย่างพลอย ชิดจันทร์สามีหนุ่มนักธุรกิจเคนฮงโดยเมื่อพ.ศ. 2553 ที่ผ่านมาทั้งคู่มีพยานรักโซ่ทองคล้องใจด้วยกันถึง 4 คน แต่ละคนเรียกได้ว่าสวยหล่อถอดคุณพ่อคุณแม่มาแบบเต็มๆค่ะโดยล่าสุดนี้เอง คุณพลอยได้โพสต์คลิปขณะเข็นกระเป๋าออกมาจากบ้าน พร้อมกับแคปชั่นในอินสตาแกรมว่าขอ3คำให้คลิปนี้ พอจะทำให้ทุกคนหัวเราะบ้างได้ไหม หาอะไรทำแก้เครียดกัน พ่อแม่ทุ่มทุนเล่นเองจ้า แฮชแท็กทำเป็นขอโอกาสโบราณถึงบอก อย่าไว้ใจผู้ชายเข้าใจไหมเด็กๆ แฮชแท็กแม่จะไม่ทน ที่แท้ก็เป็นแค่การแสดงเท่านั้นเองล่ะค่ะทำเอาแฟนคลับลุ้นกันไปตามๆกันเลยว่า สรุปแล้วเกิดอะไรขึ้นค่ะ